สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู เพชรเจริญการช่างครับลงนาโหลมนะครับแพ็คคู่ครับ ดูสภาพดินแล้วคันเดียวไม่น่าจะรอดครับ เอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดกับสองพันยี่สิบสองนะครับ คันนี้ก็มาใหม่ๆยังไม่น่าจะถึงเดือนนะครับคันนี้ มาแพ็คคู่แล้วครับ นี่ เอ่อดีไซน์ก็จะต่างกันนะครับตั้งแต่ชุดบัลลังก์ครับหน้ากาก ไฟหน้า อ่ะดูเอาครับ รถหนึ่งปีกับรถหนึ่งเดือนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแทงมานี่หรือเปล่า หรือจะไปด้วยกันนะ ไม่รู้เป็นผมผมแทงมานี่เลยนะ วิ่งข้ามไปเลยครับ ข้ามไม่ข้ามเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ข้ามครับ นี่ไหมครับแค่ข้ามกันนาดูแล้วครับตูดยังนั่งเลยครับ ต้องถอยหลังนะครับ ต้องถอยหลังเก็บนะครับไม่งั้นเดินหน้าเหยียบแน่นอนครับ ไปแล้วครับ ไปได้ครับ เอ่อ ล็อกแรกก็จะผ่ากลางไปเลยครับ ผ่ากลางไปแล้วครับ อันนี้สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ออกก่อนผมอยู่สองเดือนนะครับ สองหรือสามเดือนสองเดือนนะครับ สองเดือนแต่ เอ่อ ชั่วโมงไล่เขาน่าจะเกินผมน่าจะประมาณ ห้าเท่าแล้วมั้งครับนู่นนู่นนั่งแล้วครับนั่งแล้วครับนั่งแล้วครับ หน้าเชิดแล้วครับนั่น ตัวนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่เอ่อพี่ต้าเขาลงนี้ครับเดี๋ยวเรามา ให้ดูเป็นแนวทางครับเอ่อหน้าหน้าติดกันครับเจอดินหลุมเหมือนกันครับ คันนี้แปดตันกว่านะครับเกือบเกือบเก้าตันนะครับ เกือบเก้าตันน้ำหนัก โอ้เอียงแล้วครับเอียงแล้ว เอียงแล้วครับ เอียงแล้ว ไหวไหม ไหวไหม แต่ดูขนาดเอียงแล้ว ควันยังไม่ท่วมนะครับยังยังเดินหน้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ยังไปได้ครับ ดูรอยครับ ท่วมแท็กแล้วครับ ท่วมแท็กแล้ว แต่ยังไปได้ครับ เอ่อหน้าหลุมคือว่าที่นี่เอ่อหน้าดินมันเลนครับหน้าดินมันเลน ดูครับโอ้ สามสิบหกบาทนะครับน้ำมันนะครับ นี่นะครับมาดูมาดูความลำบากครับก็คือ หน้าหลุมข้าวล้มข้าวยืนข้าวอะไรราคาเดียวกันหมดนะครับ อันนี้ก็หัวอกเจ้าของรถเกี่ยวเหมือนกันครับ การลงทุนนะครับ ตอนนี้ก็สองล้านสามแสนห้าหมื่นแล้วนะครับต่อคันนะครับขึ้นทุกอย่างครับ ที่ยังไม่ขึ้นน่าจะราคาเกี่ยวข้าวนะครับ ขึ้นมากก็เห็นใจชาวนาครับ เพราะว่าข้าวราคาไม่ขึ้นด้วยครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นหมดครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูสองพันยี่สิบสองครับล่าสุดครับรถไม่ถึงหนึ่งเดือนกับรถหนึ่งปีครับ หนึ่งปีหนึ่งเดือนครับ คันหนึ่งปีกันหนึ่งเดือน เสียปีชาครับ เท่าแก่ตาช่างครับ มาเอาดีด้านรถเกี่ยวแล้วครับ รายได้ดี มาหรือเปล่าครับ มาไหม โอ้ไปคนละหน้าเลยครับแม่เจ้า เปิดคนละหน้าเลยครับ ที่จริงน่าจะบี้ตามกันนะครับไล่ตามกันน่าจะ น่าจะดีกว่าครับเพราะว่าน้ำมันลมครับ เอ่อ ในความคิดผมนะ ผมว่า ถ้านามันลมแล้วก็จุดนี้มันเกี่ยวแล้วอ่ะเรามีสิทธิ์โยกหลบครับ โยกหลบ เพราะว่าถ้านาลมแล้วเปิดหน้าแรกนะเปอร์เซ็นต์ เอ่อที่ดินมันจะแลบแลบไปถมต้นข้าวอ่ะก็จะมีมีบ้างครับ อันนี้เขาเรียกผมผมว่าวิจารณ์ไหมอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ครับแต่มุมมองอ่ะผมพูด เหมือนว่า เราก็เคยขับมานะครับ แต่มุมมองผมน่ะผมว่าผมคิดอย่างนี้ครับ อาจจะผิดจะถูกก็เพิ่มเติมช่วยกันครับ อันนี้ครับ ร่วงแล้วครับ เอียงแล้วครับเอียงแล้วครับ เอียงครับแต่เสียงคันนี้นิ่มกว่าครับเสียงแบบ ลอยสงสัยดากไม่ช่างในครับ กำมนาช่างใน อาจารย์ในก็จะมีตูด แต่ละสูตรครับ แกจะพลิกแพลงพลิกแพลงไปเรื่อยๆครับ ช่างกำมนาก็เหมือนกันนะครับมันบางทีมันไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้นะครับ เพื่อนผมในชั่วโมงบินยี่สิบกว่าปีแล้วครับสำหรับรถเกี่ยว แต่เขาก็ ไม่ทำครับเขาเลือกที่จะจ้างทำครับ เพราะว่า ถ้าช่างกำมนาเก่งมันก็หมายถึงว่ารถสู้หลุมได้ดี เปอร์เซ็นต์การ save น้ำมันก็ช่วยได้เยอะ แล้วดู ใครแรงไม่แรงก็มาดูตรงนี้นะครับ มันจะลอยไหมดูดูครับรถมันเอียงหมดแล้วเนี่ย แล้วการหลุมถ้ามันสู้ไม่ไหวมันก็จะทิ้งควันครับควันจะท่วม กลับมาแล้วครับ อีกคันจะน็อกแล้วครับคันใหม่จะน็อกแล้วครับ จะน็อกแล้วครับคันนี้เปิดไปก่อนตั้งไกลครับเปิดไปก่อนตั้งหนึ่งหนึ่งหน้านะครับ ก็ยังว่าครับแต่ แต่ละจุดดินมันไม่เหมือนกันครับเห็นไหมครับ ตอนนี้รถมันเอียงนะครับรถมันเอียงแล้ว นี่ มันจะเอียงแล้วครับ ดูครับตะแคงทั้งสองคันครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเช้าแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ตื่นไปกดหวยตั้งแต่ตีห้าครับ เอียงแล้วครับเอียงแล้วครับไหลแล้ว ไหลแล้ว อู้คันนั้นก็เอียงหนักแล้วครับไหลแล้วครับสไลด์ลงแล้ว ถ้าคันเดียวเนี่ยลำบากนะครับเพราะว่าไหนจะต้องหนักเข้าบนอุ้ม ไหนจะต้องมาสู้ลมครับมาสู้ลมไหนต้องมากินข้าวให้หมดรวงดูการสไลด์ ไหลครับไหลอีกแล้ว คันใหม่ตูดนั่งแล้วครับตูดนั่งแล้ว แต่ถ้าเป็นบ้านผมนี่ไม่มีโอกาสอย่างนี้ครับ คุณไม่มีโอกาสได้ถอยครับ ถ้าดินขาดก็คือว่าไปเหยียบอีกรอบก็คือหายลิบ อืม มามาคู่แล้วครับ เดี๋ยวต้องหลบให้เขาครับ เพราะว่าเขาต้องกินเลยคันแทมานะครับ ว่า โอ้ เอา กินนี่แล้ว กินขวาแล้วครับตอนนี้กินขวา ไม่รู้จะเข้าด้านไหนครับ อันนี้แล้วแต่สูตรนะครับ ใหม่มาแล้วคันใหม่มาแล้ว เอาไปคนละหน้าครับ เดี๋ยวมาดูว่าคันใหม่จะน็อกหรือเปล่าครับ ผมนี่แทบไม่มีโอกาสได้กระจายฟางเลยครับอยู่ที่บ้านครับ ขี้เกียจครับขี้เกียจกระจาย กระจายไปก็ได้เหมือนเดิมครับเขาไม่ได้ให้เราเพิ่มไม่ได้อะไรครับ เอ่อสังเกตที่ตูดนะไฟท้ายตัวใหม่ ก็จะไม่เหมือนกันครับ โอ้โอ้โอ้เอียงแล้วเอียงแล้ว นั่งแล้วไปได้ครับ เชิดแล้วครับเชิดแล้ว ยังไปได้ เอียงแล้วครับคุณ เห็นไหมครับ มันไหลแล้วครับนั่น ไปแล้วครับ ไปครับ สังเกตนะครับนี่รถรถมัน มิดแท็กแล้วนะครับด้านซ้าย แต่ควันยังไม่ทิ้งนะครับ สูตรใหม่อาจารย์ในหรือมั้งนี่ นี่ยังไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งควันเลยขนาดเลน หน้าเลนลึกเลย เดี๋ยวต้องมาดูช็อตสุดท้ายครับช็อตสุดท้ายคือว่าจังหวะที่เอ่อรถมันหนักแล้ว แล้วก็ต้องมาเก็บเลนหน้าสุดท้ายครับ คันเดียวก็น่าจะรอดยากครับ ไปแล้ว โอ้โหเป๋แล้วครับเป๋ คันใหม่เป๋แล้วครับ ธรรมชาติของนานะครับช่วงร่องกลางร่องกลาง ร่องกลางก็จะเลนเลนหน่อยครับ ไม่รู้ว่าเขตนี้เขาปั่นหรือเขาไถเอาผมไม่รู้นะครับ แต่เป็นบ้านเท่ากับ ไถผสมห้องนะครับร่องกลาง อาจจะเป็นร่องน้ำ เดี๋ยวรอดูขากลับมา